เอาอีกแล้วครับ พันเตยว่าเอาอีกแล้วครับสายเค็งตึงอีกแล้วครับพี่น้อง หลุดน้ำกันครับ ใส่นี่ใหญ่กว่าอู้เป็นหางเลย
อู้ XL
อู้เอ็กเอลเลยว่าท่านตายไปก่อน
เออ
ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้อง อู้หูหูดินดินดิน โอ้ พันเตยเห็นแล้วอู้หูตบ
XL
นี่ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้อง เหลืองหุยเลยครับว่าท่านตายเลยครับอ๋อ เครื่องโล่ติดตัวนี้ สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสุหมองสุวรรณกันแล้วกันครับสวัสดี FC พันเตาหากินเลาะทุ่งน้ำแน่กันแล้วกันครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินที่เขาครับ นี่มาพร้อมพันเตยครับพี่น้อง นี่พระ
ครับ
วันนี้พาพี่น้องมา ใส่เบ็ดปลาไหลครับนี่เหยื่อหมูครับวันนี้ พานเตยกำลังลงใส่ครับหลังแรกครับ ใส่เบ็ดโฟมครับเนื้อหมูเทือแรกเขาเลยครับลองเบิ่งครับว่าท่านสิมานบ่ นี่ครับไม้ก็เป็นไม้ ปลานี่แหละครับมือเขามาใส่เหยื่อเขียด มันได้ หลายตัวนะครับมันกินเหยื่อเขียดเลยลองเบ็ดโฟมมาใส่เบิ่งครับ ว่ามันสิกินบ่ครับเหยื่อหมูนะครับเนาะ ลุ้นไปนำกันครับ ของหน่อยๆในปลานี่พี่น้อง
เนี่ย
นี่แหละครับไม้เด็ด ห้อยหนูห้อยอย่างไร
ของเขา ไป
นี่ครับไอ้พ่อเตยใส่เบิ้งครับพี่น้อง เหยื่อหมูครับ เถื่อแหลกของเขานะครับ เหยื่อหมูครับ จัดให้ตาม FC เพิ่นขอมานะครับลองเอาเหยื่อหมูไปใส่เบิ้งนะครับเพิ่นแนะนำมาครับ อยากลองเบิ้งครับพี่น้อง เลิกบ่พันเตย พันไว้ดีๆได้หรอ มันมาอยู่เลย เอียนดึงแห้งกันนะเอียน นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ จังค่อยมาลุ้นเบิ่งนำกันตอนยามนะครับเนาะติดตามเบิ่งนะครับ แล้วเราก็สิใส่เบ็ดซอยกันกันนะครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ ใส่ไปประมาณจาก40หลังนี่แหละครับพี่น้อง ถ้ารอเบิ่ง ตอนยามครับแต่เบิ่งธรรมรุ่นยามเช้าครับ ยามเช้าสิมายามเท่าเดียวครับยามคืนบ่ยามครับ มันสั้นครับมันลงใส่ยากครับมันหนามันน้อย ผ่านเตยใส่หลังสุดท้ายครับ ติดตามด้วยครับ เดือนสองที่พามายามนะครับเนาะ ครับก็สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆนะครับพาพี่พน้องมายามเบ็ดครับมาลุ้นเบิ่งครับ ว่าถือเอียนบ่หรือจังไดครับเบิ่งพันเตยลุ้นน้ำพันเตยเลยครับคุณ เป็นไดพันเตย ถือบ่ ขาดปากบ่ พันเตยกำลังตามเบ็ดอยู่ครับ ฮะ ขาดปากนะ เตยว่าขาดปากครับหลังแรกครับ รุ่นหลังต่อไปเลยครับ รุ่นหลังนี้กันครับ ตึงๆครับ มันสิอยู่บ่ครับ ฮะ อยู่บ่ เย็นบ่ โอ้ครับพันเตยว่าอยู่ครับ แต้มแรกมากครับนั่นโอ้โหใหญ่อยู่ตัวนั้น
ใส่ XL
ฮะ
ใส่ XL
ใหญ่อยู่ครับ อู้พัน เตยว่าใส่ XL ครับมาแล้วครับแต้มแรกแข่งมาของเขาครับ พี่น้อง บรรยากาศครึมฟ้าครึมฝนครับมื้อนี้ลมๆน้ำเศร้า นี่ห้องบัดเดี๋ยวมายามยามคืนแล้วครับพี่น้องห้องยามยามเช้าเทีเดียวเลยครับ
ใส่ XL
โอ้ สวยงามเลยครับพี่น้อง แต้มแรกแหกมาแล้วครับ นี่เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปต้องกันเลยครับ ลุ้นหลังนี้ต้องกันอีกครับพี่น้อง อาเตยว่าสายเข่งเลยครับ นั่นอู้อยู่เดียวครับ แต้มที่สองครับแต้มที่สองมาแล้วครับ นี่ครับเหยื่อหมูครับ กินเลยวะกินเลยกับตัดเลยดิ กันไก่เอา ตัดโหลดเดี๋ยวเขาก็ไปพาเบ็ดออกคือเก่า แถบที่สองครับ นี่เหยื่อปลาไหลครับผม หลุดลงกันต่อเลยครับ อยู่กับพัดเตย ฮะ
ใส่เอว
ใส่เอาอีกแล้ว อู้เหลืออุ้ยเลยพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ แต้มที่สามมาแล้วครับ อู้ นี่ครับ ปลาไหลครับพี่น้อง เอาใส่ เดี๋ยวเอา ไก่ตัด เอานี่ไก่ตัดเลยเอาว่าตัดบ่ ไปครับ หลุนหลังนั้นนับกันต่อครับพี่น้อง บ้านเตยว่าสงสัยว่าสิติดครับ ใช้เป็นแปดเลยนะ อยู่อ่ะ ขัดปลา
โอ้บ่ถือบ่ถือเองมันดึง
บ่ถือครับ ทางนี้ว่ามันถือครับ เดี๋ยวหลุดน้ำกันต่อครับ หลุดหลังนี้น้ำกันครับพี่น้องสายเข่งตึงเลยครับผม จะให้ท่านเตะลงไปครับ ครับสายเข่งตึงเลยครับ XCU หรือว่าอยู่ อยู่อ่ะ ปลาสิ เฮ้ยปลากินเนื้อหมูเสย คอหน่อย <laughs> ปลาคอครับกินเนื้อหมูครับ กินเลิกอีก เดี๋ยวพ้นแล้วเดี๋ยวพ้นแล้ว ว่าแตะเอียนนะ คอครับ กินเนื้อหมูครับ หลังนี้สายเข่งตึงอีกแล้วครับ อยู่หรือไม่อยู่ โดนน้ำกันครับพี่น้อง อย่างพันเตย ปลาบ่โอ้ ปลากินเนื้อหมูอีกแล้ว ข้อหน่อยครับ ว่าตายแต่นี่ ข้อหน่อยครับกินเนื้อหมูครับ ไปลุ้นน้ำพันเตยอีกครับ บัวพันเตย โอ้อีกแล้วครับ ปลาไหลอีกแล้วครับ ใส่สวยๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาไหลครับ
ขาดปาก
เกือบขาดปาก เกือบหลุดนะ
แข็ง
แข็งแล้วปากมัน หลุดน้ำกันต่อครับ เอาเท่านี้ไม่เบียดดิ พวกสีจมๆพันเตย อู้พุ่นมันดึงไปพุ่น อู้อู้ อู้นั่นเดดึงไปหุยเลยพุ่น เอาอีกแล้วครับ ปลาไหลมาอีกแล้วครับ มันสั้นครับพี่น้องมันลงยากครับ ผูกไว้กับงาปามเลยครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับ เหลือหุยหุยเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ครับ อยู่บ่พันเตย เอาอีกแล้วบ่
ปากไว้
อู้ เหลืองเลยตัวนี้
ไอ้แก้ว
ใส่ XL ครับพันเตยว่าใส่ XL
ใส่ไปได้
มานี่ครับเพื่อนนี่ครับ ผมมีตัวงามเลยเนาะ นี่ครับมาอีกแล้วครับเหลืองหุยๆเลยครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับ นี่ครับพี่น้อง พันเตยได้อีกแล้วครับแต้มนึงครับ ใส่งามๆเลยครับ มันครับตัวนี้มัน นี่ครับ หลุดแล้ว ครับโอ้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยใส่งามเลยเนาะ อ๋อพันเตยเฮ็ดอีกแล้วครับ นี่ ใส่สวยๆเลยครับพี่น้อง
ข้าสุดท้าย
เอาสุดท้ายป่ะนี่อ๋อฟังเดี๋ยวฟังคนนี้ ไปลุ้นกับพันเตยอีกครับ พันเตยว่าใส่เข่งๆอีกแล้วครับ
อยู่
อยู่บ่
เดี๋ยวตัว
เรื่องหุยเลยบ่ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ใส่งามๆเลยนี่ ปลาไหลมันจะใส่งามๆเลยพี่น้อง มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผมผลงานเหยี่ยวหมูครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางยูทูบหากินเลาะทุ่งไห่ห้าเลยนะครับ มาอีกแล้วครับ เช้านี้ นี่ครับ เอาอีกแล้วครับ พันเตยว่าเอาอีกแล้วครับสายเค็งตึงอีกแล้วครับพี่น้อง หลุดน้ำกันครับ ใส่นี่ใหญ่อู้เป็นหางเลย
อู้ XL
อู้เอ็กเอลเลยว่าท่านตายไปก่อน
เออ
ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้อง อู้หูหูดินดินดิน โอ้ พันเตยเห็นแล้วโอ้โหตัวนี้ไหมป๊อด กดพ่อกดแม่ปลาไหลเลยครับ
XL
ตัวนี้ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมีคุยเลยครับว่าท่านตายเลยครับอ๋อ เครื่องโล่ติดตัวนี้ มันครับ สายแข็งอีกแล้วครับพี่น้อง อยู่ไหมบ่ โอ้ขาดปาก เคยว่าเอาอีกแล้วครับพี่น้อง สายเข่งตึงอีกแล้วครับ หลุดน้ำกันครับ ข้องสุดท้ายอันบ่นี่
เออ
ปลา
โอ้
คอ
เฮ้ยสวย
อู้ใส่สวยอีกแล้วครับ อู้ห่างไปได้สักกล่องแล้ววะ คอกินเนื้อหอยเอ้ย เนื้อหมูครับพี่น้อง ใส่สวยเลยครับ อันแต่ยกโชว์บ้าง นึกว่าแต่เอียน ปลาอึดเนื้อเอือนเนาะ เสานี่มานี่ดีครับได้ทั้งปลาได้ทั้งเอียนครับ นี่ครับ ปลาคอใส่สวยแล้วครับ กินเนื้อหมูครับ ปานเตยจับให้เบิ่งครับ นี่ครับ ปลาคอครับใส่งามๆเลยครับ ครับแล้วหลุนหลังต่อไปน้ำกันเลยครับ หลุนหลังนี้น้ำกันอีกครับ โอ้
ถึงมาจาก
บ่ ครับผลงานรวมๆเขาก็ถือว่าหมานอยู่นะครับมื้อนี้ ปลาไหลก็ประมาณ10กว่าตัวอยู่ครับ แต่ถึงปลาคอพร้อมครับวันนี้ครับถือว่าผ่านอยู่นะครับเหยื่อหมูเอาใส่เทื่อแรก ก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งไห้พรานเต่ากับพรานเตยนี่นะครับ วันนี้พรานเต่าพรานเตยก็ต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับคลิปหน้ายังค่อยมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ